สวัสดีครับ วันนี้คิมจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น Nissan ALMEAR สีแดงสวยสดๆเลยฮะตัวนี้ Nissan ALMEAR ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ปัจจุบันนะฮะ เครื่อง 1,000 ซีซีเทอร์โบนะครับ รถสวยๆยังไม่มีชนนะครับคันนี้เดิมๆทุกชิ้นนะครับรับประกันเลยครับ รถสวยเดิมๆ พี่ท่านใดที่มองหารุ่นนี้อยู่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ สวยๆ นี่นะ บอกเลยว่าพี่ท่านใดได้ไปเหมือนได้รถป้ายแดงเลยครับ กระจกไฟฟ้า ทั้งคันนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้า ภายในสวยสะอาดนะฮะ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังและกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ เวลาถอยก็ รู้สึกปลอดภัยเห็นได้ชัดเจนนะฮะ พี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามทีมเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับ ดอกยางติดรถมาก็ยังแบบยิบยิบอยู่เลย นะฮะ เป็นล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์อยู่เพียง 14,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 14,000 กิโลเท่านั้น สภาพรถแบบป้ายแดงมากครับ สวย นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่เกียร์ถอยให้ดู นี่ฮะ มีกล้องถอยหลังแล้วก็ 360 องศานะครับ แอร์เย็นเพียงเพราะ สภาพรถใหม่ โอเคนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ทักเข้ามาสอบถามคิมเพิ่มเติมได้เลย ออกรถ0 บาทนะครับ ออกรถ0 บาทเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรคิม 0628286181 นะครับ อยู่จังหวัดนนทบุรี ขอฝากไว้ด้วยครับ กดติดตามให้คิมด้วยนะ สวัสดีครับ